อ่ะสวัสดีนะครับ วันนี้พบกับ Ajumma O นะครับ วันนี้เราจะมาทดสอบ damage นะครับของ Royal Guard สาย Genesis Ray ตั้งแต่ของเริ่มต้นเลยนะครับสำหรับในชุดเริ่มต้นเรา จะใช้ตัวเซตดีฟังนะครับ ส่วน เซรินดิบอนที่ใช้นะครับ ก็จะเป็นบวก สิบเซรินดิบอนการ์ดแคทรินคีรอนนะฮะการ์ด เค เค ที่ลดไล่นั่นเองนะครับ Dark Bringer นะครับอาโบบีสองสี่เจ็ดห้านะครับ อันนี้ต้องมีนะครับ ส่วนโล่ผมใส่เป็นโล่ โล่มืดแทนละกันนะครับ แล้วก็ที่เหลือเป็นเซตดีฟังทั้งหมด ส่วนปากนะครับ ก็จะเป็น Twin Cannon of Spell นะฮะ แล้วก็ Magic Soul นะครับ ที่ใช้ด้านหลังนะครับ ใส่เป็น Paladin สอง สามเซตในส่วนหัวนะครับ ส่วนหลังเนี่ย ขออนุญาตเริ่มต้นที่ Casting Stone ศูนย์จุดห้า นะครับ แล้วที่เหลือผมใส่เป็น เซต Shadow เวอร์ชันหนึ่งนะครับ damage เป็นยังไงนะครับอ้อลืม buff ครับ กด buff แป๊บหนึ่ง buff เนี่ยขอเป็นแค่ ตัวนี้นะฮะ Almighty Power Booster Unlimited Link และ buff เอ บี นะครับ จาก บิพอแล้วนะฮะ เดี๋ยวขอ โอเคนะครับ buff ที่ได้จากบินะฮะ จะมีแค่ เอ บี นะครับ แล้วก็เรโน่กับ Max เท่านั้นนะฮะ อย่างอื่นไม่ได้ขอ buff นะครับ โอเค damage เป็นยังไงสำหรับเซตฟรีเริ่มต้นเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆนะฮะ แล้วก็มี Paladin สองนะครับ สามส่วนด้านบนและ Casting Stone นะครับ มาลองดูฮะ damage นะครับจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสน กว่าๆถามว่า damage รัวขนาดไหน นี่คือผมกด skill ตลอดเลยนะครับ อันนี้คือติด fix ติด cooldown นะครับของ skill เนี่ยอีก หนึ่งจุดห้า วินาทีเลยทีเดียวนะครับ อันนี้คือตัว cooldown ที่ติดอยู่นะฮะ การรัว skill นะครับก็ติด cooldown อยู่ที่ สอง วินาทีนะครับ เพราะว่าไม่มีทั้งโล่ไม่มีทั้ง shadow นะครับ ความรัวประมาณไหนลองดูนะฮะ อันนี้คือเล่นแบบเริ่มต้นเลยนะครับ ต่อมานะฮะ เริ่มปรับนะครับเป็นเซต สิบเจ็ดจุดหนึ่ง นะครับ ขออนุญาตใส่เป็นเซต สิบเจ็ดจุดหนึ่ง ทั้งเซตนะครับ ทั้งเสื้อรองเท้า แล้วก็มัฟนะครับ สามส่วนครับเปลี่ยนนะครับเป็นเซต สิบเจ็ดจุดหนึ่ง อ่าอาวุธยังคงเป็น Booting นะฮะ ส่วนประดับเดี๋ยวขอเป็น เอ่อ Magic Intensifier Ring นะครับ ขอเป็น Magic ที่เน้นลดไล่แล้วกันนะครับ อันนี้ใส่ไปลดไล่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อาวุธยังคงเดิมนะครับ เป็น Booting เซตเดิมนะครับ damage ขึ้นมาที่ หนึ่งแสนหกหมื่น ถึง หนึ่งแสนแปดหมื่น หนึ่งแสนแปดหมื่น โดยประมาณนะครับ ก็แรงอ่ะ หนึ่งแสนเก้าหมื่น เลยนะครับ ก็แรงขึ้นมาถึง <coughs> ห้าหมื่น ถึง เจ็ดหมื่น โดยประมาณนะครับ damage ที่ขึ้นมา ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือเซต สิบเจ็ดจุดหนึ่ง นะครับ เซต สิบเจ็ดจุดหนึ่ง นะฮะ ต่อมาครับ หลังจากที่เราทำตรงนี้เสร็จแล้ว เออ ไปทำอะไรต่อดี ส่วนที่อยากจะให้ทำต่อคือเปลี่ยนครับ Shadow มาใส่เซต Genesis Ray ครับ อ่า ใส่เซต Genesis Ray นี่คือสิ่งที่อยากให้ทำต่อ หลังจากที่เปลี่ยนด้านหน้า สิบเจ็ดจุดหนึ่ง ไปแล้วนะครับ ก็แนะนำว่ามาทำเซต Genesis Ray ครับ อ่ะ ใส่เซต Genesis Ray ปุ๊บ แรงขึ้นมาเลยนะครับ หนึ่ง อ่า ประมาณเท่าไหร่เนี่ย เจ็ดแปดหมื่น นะฮะ ลองดูนะครับ เป็น สองแสนห้า สองแสนเจ็ด นะครับ สองแสนหก อ่า ถามว่าทำไมให้ทำตัวนี้ต่อ เพราะว่าตัว Genesis Ray Shadow Earring เนี่ยนะครับ มันจะ ที่บวก เก้า เนี่ย มันจะลด cooldown ของสกิล Genesis Ray เนี่ยลงนะครับ ถึง ศูนย์จุดห้า วินาที นั่นหมายความว่าตอนนี้เราติด cooldown อยู่ที่ หนึ่งจุดห้า วินาทีนะครับ ซึ่งมันก็ทำให้เราเล่นง่ายขึ้น อันนี้คือส่วนที่อยากให้เปลี่ยนต่อนะครับ ถ้ามีโอกาสต่อนะครับ ถ้าจะเปลี่ยนนะฮะ ก็เปลี่ยนมาใส่เซต เจาะร้อยทองก็ได้นะครับ อ่า อันนี้ก็ ก็แนะนำประมาณนี้นะครับ อ่า ใส่เซตเจาะร้อยทองก็ได้นะครับ โอเคนะครับ พอเราเปลี่ยนมาใส่เซตนี้เสร็จแล้วนะครับ ก็ถ้าอยากจะเปลี่ยนอีก เปลี่ยนอะไรดีนะฮะ เปลี่ยนอะไรดีนะครับ เอ่อ เปลี่ยน จากตัวอาวุธครับ อ่า จากตัว Booting Spear เนี่ย เป็น Light Blade ธรรมดาก่อนนะครับ บวก สิบเอ็ด Light Blade damage แรงขึ้นขนาดไหนนะครับ อ่า ไม่ได้แรงขึ้นนะ เห็นไหม ไม่ได้แรงขึ้นนะ สองแสนเก้า สองแสนเจ็ด สองแสนเจ็ด ถึง สองแสนเก้า อ่ะ มาดู Booting Spear ครับ สองแสนเจ็ด สองแสนเจ็ด สองแสนห้า สองแสนสี่ สองแสนเจ็ด สองแสนห้า ครับ สองแสนหก ครับ ใครล่ะครับเนี่ยมานั่งดู สองแสนเจ็ด ฮะ อันนี้คือส่วนที่ เอ่อ เราเห็นนะครับว่า Damage Booting Spear กับ Light Blade บวก สิบเอ็ด ไม่ต้องเอา คราวนี้เราลองมาดูนะครับ Booting Spear กับตัวบวก สิบสอง Patent Light Blade นะครับ อันนี้ผม test กับขนาดใหญ่ตัวการ์ดนะครับ ไม่ได้มีผลนะฮะ Soul Fragment ไม่มีผล นะครับ เดี๋ยวเรามาลองดู damage นะฮะ ว่า Booting Spear นะครับ กับตัว สิบสอง Patent Light Blade ต่างกันขนาดไหน เมื่อกี้ สองแสนเก้าหมื่น ขึ้นไปถึง สามแสนแปดห ด ขึ้นไปถึง สี่แสนสองหมื่น เห็นไหมครับ อาวุธเนี่ยก็ไม่ได้อยากจะให้ทำก่อน ถ้าคุณมีเซต Booting Spear อยู่แล้วนะฮะอ่ะ คุณสามารถใช้ Booting Spear แทน Light Blade ไปได้เลย แล้วกำเงินมาซื้อตัว Patent Light Blade แทน ในอนาคตแทนละกัน เห็นไหมครับ มันแรงขึ้นมาถึง สามแสนแปดหมื่น นะครับ แต่ในกรณีที่ Booting Spear เห็นไหมฮะ สองแสนห้าหมื่น สองแสนหกหมื่น นะครับ ตัว Light Blade สองแสนเจ็ด สามแสนหนึ่ง สามแสน สองแสนหก ซึ่ง damage มันไม่ได้ทำให้เกิดความแตกต่างกับเงินที่จะควักไป ดังนั้นตัว Light Blade ไม่แนะนำนะครับ อ่า ก็รอเก็บเงินซื้อ Patent Light Blade แทนละกันนะฮะ อ่ะ สมมุติว่า ทำเซตนี้เสร็จละ คุณใส่เซต Patent Light Blade เรียบร้อยนะฮะ ต่อมาที่อยากจะให้เปลี่ยนคือนะครับ ตัวส่วนหลังครับที่เป็น Casting Stone มีโอกาสใส่เป็น Royal Guard Stone สอง นะครับ อ่ะ ใส่ Royal Guard Stone สอง ครับ damage จะแรงขึ้นมาขนาดไหนนะครับ จาก สามแสนแปดหมื่น เมื่อสักครู่ สี่แสนสองหมื่น นะฮะ ขึ้นมา สี่แสนเจ็ดหมื่น ครับ สี่แสนสี่หมื่น ฮะ สี่แสนเจ็ดหมื่น ครับ สี่แสนห้าหมื่น ครับ มันไม่ได้แรงขึ้นมาสักเท่าไหร่เลย แรงขึ้นมานิดเดียวเองนะ ดังนั้นเนี่ยใส่ Casting Stone ยังได้อยู่นะครับ ยังใช้ได้อยู่เห็นไหม สี่แสน สี่แสนครับ เกาะเกาะอยู่ที่ สี่แสนฮะ ตัว Casting Stone อ่า แต่ถ้าคุณมาใส่เซต Royal Guard Stone สอง เป็นยังไงฮะ ก็ <coughs> แรงขึ้นมาแหละ เออ เฉียดเฉียดห้า ห้าเลยเหมือนกันนะ แต่แกว่งอยู่นะครับ ก็อยู่ที่ สี่แสนถึง สี่แสนเก้า เลยทีเดียว นะครับ อันนี้แล้วแต่ damage ที่จะเจอนะฮะ อ่ะ โอเค นะครับ พอเราทำแบบนี้เสร็จละ ลองอยากจะเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนอะไรได้อีกนะฮะ เปลี่ยนอะไรได้อีก เอ่อ เปลี่ยนเซรีนบวกสิบสอง โอ้ มันติดการ์ด failure ฮะ test ยาก อ่า อ่ะ จะเปลี่ยนนะครับ ขออนุญาตเปลี่ยนมาใช้ Temp Int เออ เดี๋ยวลืมนะครับ ใส่เซต สิบเจ็ดจุดหนึ่ง สี่ ชิ้นอย่างนี้อยู่นะครับ คือ Twin Cannon นะครับ เสื้อ muff แล้วก็รองเท้าเนี่ยนะครับ คุณใส่อยู่ สี่ ชิ้น แต่คุณบอกว่า เอ้ย อยากเปลี่ยนมาแรงกับ Temp Int เดี๋ยวดูนะ อ่ะ ดู ดู damage อันนี้ก่อน <coughs> อ่ะ สี่แสนเจ็ดนะ สี่แสนเจ็ดนะ โดยประมาณอยู่ที่ สี่แสนสี่ ถึง สี่แสนเจ็ด แล้วกัน ผมใส่ Temp Int นะฮะ โอเค เรียบร้อยนะครับ มัฟ รองเท้านะฮะ สี่แสนสาม ครับ สี่แสนสาม ครับ สี่แสนสี่ สี่แสนแปด ครับ สี่แสนเจ็ด ครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยหลุดหลุดหลุด สี่แสนหก ครับ นั่นหมายความว่าคุณไม่มีความจำเป็นที่จะแตกเซต สิบเจ็ดจุดหนึ่ง เลย คุณสามารถใส่เซต สิบเจ็ดจุดหนึ่ง แทน Temporal Int ได้เลย เซต Muff Int เซต รองเท้า Temporal Int ได้เลยนะครับ อันนี้ฝากไว้นะฮะ เห็นไหมฮะ ไม่มีความจำเป็นนะครับ ไม่มีความจำเป็นเลยนะครับ damage เท่าๆกันเลยนะครับ คุณสามารถใส่เซต สิบเจ็ดจุดหนึ่ง เล่นไปเลยครับ คราวนี้เล่นไปเลย อ่า เล่นไปเลยฮะ <coughs> ได้อยู่นะ สี่แสนหก อ่ะ สมมติได้แบบนี้มาละ กำเงินไปซื้อโล่นะครับ เทมิส balance มา อ่า ใส่เทมิส balance ละนะครับ ลองดู damage ครับ แรงขึ้นมาเท่าไหร่ครับ หกแสนแปด ฮะ ก็ เจ็ดแสนแปด มัน มันแรงขึ้นมาถึง สองแสนสาม สามแสน เลยทีเดียว <coughs> นะครับ อันนี้คือเซต สิบเจ็ดจุดหนึ่ง ที่คุณพอจะทำได้นะครับ พอจะทำได้นะฮะ อ่า ก็คร่าวๆประมาณนี้ แล้วคราวนี้ล่ะ ผมใส่เซตเต็มของผมเป็นยังไงบ้างนะครับ ถ้าผมใส่เซตเต็มเลยนะฮะ บวก สิบสอง นะครับ อ่า โอเค โอเค โอเคครับ นี่คือเซตเต็มของผมแล้วนะฮะ เต็มไหมเนี่ย เต็มแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยว อ้อ ยังนะครับ โอเค นะครับ นี่คือเต็มแล้วนะ อ่ะลองดู damage นะฮะ อันนี้คือเซตเต็มครับ นะครับ เซตเต็มนะครับ ก็ประมาณล้านสี่นะครับ นี่คือเซตเต็มของผมนะฮะ ใส่ไปประมาณนี้นะครับ โอเค นะครับ สำหรับงบประมาณนะครับ ก็อยากให้ทุกคนลองเล่นดูนะครับ แล้วก็ค่อยๆปรับ ค่อยๆปรับของไปก่อนนะครับ เพราะว่าเซต สิบเจ็ดจุดหนึ่ง เนี่ย มันเล่นได้นะครับ คุณสามารถเล่น Royal Guard ด้วยเซต สิบเจ็ดจุดหนึ่ง ได้นะครับ แม้ไม่มีโล่ Themis Balance ก็ตามนะครับ คุณสามารถเล่นได้ครับ เนี่ย เอาของประมาณนี้ผมเชื่อว่าเพื่อนๆน่าจะพอทำได้อยู่นะครับ อยู่ที่ครึ่งหนึ่งนะครับ อ่า สี่แสนเจ็ด สี่แสนห้า นะฮะ สี่แสนสาม นะครับ ก็ค่อยๆทำของดูนะครับ เซต สิบเจ็ดจุดหนึ่ง ก็แรงพอใช้ได้อยู่แล้วนะครับ ถ้าถามผมนะฮะ สองวิคุณสามารถเคลียร์มอนเคลียร์ damage ได้ถึง ล้านสอง ล้านสาม ดีไม่ดีเกือบถึงล้านห้าเลยทีเดียวนะฮะ มันก็ถือว่าคุ้มนะ ของประมาณนี้